Socialcam นะคะหนาวมากเลย ตอนนี้หิมะกำลังตกเห็นไหมขาวๆอ่ะ ดูสิดู ไหนล่ะคน
ไหนก่อน
ไอ้อ้อพี่อ้อ
ไม่เห็นหน้า
บังมาก ดำมากเลย มันหนาวมาก มืดมากเห็นไหมยังกับพายุอะหัวเปียกหมดแล้ว มันคือพายุหิมะ ดูสิ ไอ้กู โอ้มันเป็นพายุแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ตกธรรมดาดูดิ
ฝนตกก็จะเป็นฝนตกที่แบบว่า
เป็นพายุอ่ะ
มีลม
ดูดิ ลม ขาวหมดแล้วแขนเสื้อโอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
หนาวมาก
เดินรีรอไม่ได้แล้ว
หน้าเปื้อน
เราเดินทนลมสัตว์เอ้ย
หนาวหนาว
อุ้ย
ไอแพดมันก็เปียกหมดแล้ว ดูสิ แขนเสื้อน้อง
เอามีลมก็ไม่กลางร่มมาตรงนี้
กลางทำไม
น้องไม่สบายเด้ ฝนตกนั่นละ สบาย
โอ้มันแรงมาก
นี่แหละซุ่มกัดดึกกูสิบอกให้
มิว เดินไปทำงาน
หาโลด
เผลอๆเท่าแก่สั่งหยุดด้วยซ้ำ
เออนี่แหละกัดดึก
นอกพี่อ้อม
ประเด็น ยายนั่นไม่ได้เตรียมงานไว้ดิยายแมวอูอ่ะเหมือนกัดดึกยังไม่ได้ทำงานคืนนี้
เขารู้อยู่แล้วแหละหิมะจะตก
ไม่ใช่เก็บได้เตรียมงานนะแกกลับบ้านตั้งแต่แกเดินเอาสายเจมาแจกเราอ่ะ
มันหนาวมาก
ใครเอาสายเจ
เธอดูสิ มันตกแรงมากเลย ขนาดเพิ่งตกนะเนี่ย ทุกอย่างเริ่มขาว
เร็ว
ดูออกสิ
เอา
ไอ้กู
เร็ว
ไม่ชัดนะ
ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย หนาว ต้องเก็บ iPad แล้ว เพื่อนหมดแล้ว
ผมถ่ายตรงนี้เลย
สำนักงานนี่ยัง
ทำไม่ยอมเลย
ดูดิ ไปแล้ว บ๊ายบาย หนาว